ตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้ง
Get us go back, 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 back.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วแล้ว แล้วก็เห็นว่าที่ว่างไว้ตรงนี้แสดงว่าต้องไม่ได้มาคนเดียว พาคนที่ทุกคนคิดถึงแล้วก็เรียกร้องอยากให้เขามาแล้วขอเชิญมาเลยค่ะ
เจ
ขนาดนี้
step การเข้ายังเหมือนเดิม jaysbabyfood Production โอเค สวัสดีครับโมเดิร์นนะครับ เราอยู่ในคลิปทุนรัฐบาลเกาหลี กลับมากันแล้วครับ
ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปเดี๋ยวขึ้นมาให้ตรงนี้ไปดูคลิปทุนรัฐบาลเกาหลีได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องอะไรกันคะคุณโมเดิร์น
คุณโมเดิร์นเลยนะเป็นทางการมากจริงๆครับ
เหมือนมาอ่านข่าวแบบเรื่องเล่าเช้านี้แล้วก็แบบมีปากกาวันนี้เรา
วันนี้จะพูดเรื่องอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาแนะนำนะคะเกี่ยวกับวิธีการเข้าเอกเกาหลีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อืม ปรบมือ
ในที่สุดเราก็มีเอกกันแล้วเป็นคำถามที่มีคนถามเข้ามาเยอะตลอดเลยว่าจุฬาเปิดเอกเกาหลีหรือยัง
อืม อืม อืม
มีคำถามนี้มาตั้งแต่สมัยพวกเรายังเรียน
จริง แล้วพอเราก็มีความหวังว่า
มี
อ๋อสักวันมันจะมี
ในช่วงที่เรายังอยู่ก็ยินดีด้วยสำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้ามามีตัวเลือกก็คือมีเอกเกาหลีให้เลือกแล้วนะคะ
เออ จริง ดีใจแทนน้องๆด้วยครับ
ก็มีน้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าอยากเข้าเอกเกาหลีต้องทำยังไงเรียนอะไรบ้างซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่างั้นเราทำคลิปให้เลยละกันจะได้เหมือนเป็นแนวทางให้ได้รู้ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องเตือนน้องๆก่อนเลยที่ดูคลิปนี้คืออะไรคะ
อืม อืม อืมรายละเอียดที่พี่เจกับพี่โมเดิร์นจะพูดในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับน้องรหัส หกหนึ่ง เท่านั้นสำหรับรุ่นก่อนหน้านี้ก็ต้องดูแบบเดิม รุ่นหลังจากนี้ก็อืม
ใช่ อาจจะมีอัปเดตเพราะอันนี้เป็นหลักสูตรของปีหกหนึ่งก็อาจจะมีอัปเดตเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็อย่ายึดคลิปนี้เป็นสิ่งเดียวเป็นแนวทางแล้วก็คอยอัปเดตกับที่มหาลัยเรื่อยๆนะคะ
อืม ต้อง อืม
สมมุติว่าน้องๆบอกว่าพี่โมเดิร์นอยากเข้าเอกเกาหลีจังเลยค่ะต้องทำยังไง
อืม อืมอย่างแรกถ้าเป็นเอกเกาหลีของอักษรจุฬาก็ต้องเข้าอักษรจุฬามาก่อน
ถูกต้องคือทำยังไงก็ได้ให้ตัวของเราได้ลงมาอยู่ในอักษรจุฬา
อืม อืมวิธีทางใดก็ได้อืม
ก็ได้สมมติมี ที แคส สิบรอบน้องจะเข้ามารอบไหนก็ได้คือน้องจะยื่นบาลีสันสกฤตเลขญี่ปุ่นจีนเยอรมันยื่นมาเข้ามาก่อนเอาให้ตัวเองมีรายชื่ออยู่ในทะเบียนว่าเป็นนิสิตอักษรศาสตร์จุฬาถือว่าผ่านแล้วข้อที่หนึ่ง
อืม อืมภาษาไหนก็ได้ อืม อืม อืมถูกต้องโอเค
แล้วก็ขอให้สู้
สู้ครับ
พอรู้ว่ามันเปลี่ยนเรื่อยๆจริงๆก็ขอให้สู้นะคะเป็นกำลังใจให้
อืม จริง
โอเคพอสมมติว่าเข้าอักษรมาได้แล้วปกติแล้วเนี่ยอักษรจะเข้าเอกตอนไหนคะ
อืม ปีสองครับผม
ก็คือปีหนึ่งเราก็จะเรียนตัวบังคับของคณะแล้วก็จะมีวิชาเลือกที่เราลงได้ประมาณเทอมละแค่หนึ่งตัวแล้วก็ปีสองเขาก็จะมีใบให้กรอกว่าเราอยากเข้าเอกนี้
อืม อยากอืม
แล้วเรายื่นไปปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาว่าเราเข้าได้หรือเปล่า
อืม
ซึ่งเราจะมาดูกันว่าถ้าเราอยากเข้าปีหนึ่งเราต้องทำยังไงบ้างเทอมแรกสมมติน้องเข้ามาแล้วปุ๊บอักษรปีหนึ่งเทอมที่หนึ่งปุ๊บถ้าน้องมีพื้นมีพื้นคืออะไรคะพี่โมเดิร์น
อืม อืม มีพื้นคือหมายความว่ามีพื้นฐานภาษาเกาหลีมาก่อนเช่นเรียนมาก่อนเคยสอบวัดระดับมาก่อน
อืม ใช่มีพื้นหลักๆก็คือแบ่งเป็นสามอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือใช้แพดเกาหลีเข้ามา
ครับผม อืม
อันนี้ถือว่ามีพื้นนะคะ อันที่สองก็คือมีพื้นฐานเทียบกับ
ภาษาเกาหลีสองของอักษรจุฬา
ถูกต้อง ใช่ ทีนี้น้องๆก็อาจจะงงว่า อ้าว แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่าหนูมีพื้นเท่ากับ
อันนี้หรือเปล่า
คำตอบก็คือ
เราจะมีจัดสอบ
คาบแรกเลยเนี่ย เราจะเอาทุกคนมานั่งแล้วก็สอบด้วยกัน ถ้าน้องสอบผ่านก็ถือว่าน้องผ่านเกณฑ์
น้องอยู่ในเกณฑ์มีพื้น
แล้วก็มีเพดาน
ถูกต้
พยายามจะทำให้มันไม่เครียด
เราก็จะมีห้องนี้เออทำไมมันดูเครียดจังเลยวันนี้
<laughs> หรือว่าถ้าเกิดว่าน้องเคยสอบ
นะ
TOPIK อย่างน้อย TOPIK สอง สามารถเอาผล TOPIK นั้นมาให้เราดูได้แล้วก็โอเคเราจะจัดคุณไปอยู่ในด้านมีพื้น
อืม มีพื้นทันที
สรุปว่าคนมีพื้นก็คือสามกลุ่มนี้นะคะเสร็จแล้วปีหนึ่งต้องลงอะไรบ้างถ้าเกิดว่ามีพื้นแล้ว
อืมฮึ ในกรณีที่มีพื้นแล้วนะครับปีหนึ่งเทอมหนึ่งนะต้องลงตัว reading หนึ่งการอ่านนะครับส่วนในเทอมที่สองจะเรียน
อืม
writing หนึ่งก็คือการเขียน
อืมแค่ลงแค่นี้เข้าได้เลยป่ะคะพี่โมเดิร์น
ไม่ครับต้องต้องดูเกรดด้วยก็คือเกรด reading หนึ่งกับ writing หนึ่งรวมกันแล้วแล้วก็เฉลี่ยแล้วต้องเกิน สามจุดศูนย์ ขึ้นไปครับผม
เกรดภาษาเกาหลีนะสองวิชานะไม่ใช่เกรดเฉลี่ยนะ
อืม ไม่ใช่เกรดเฉลี่ยรวมของอักษรอะไรอย่างนี้คิดยังไงทีนี้อืม
ใช่น้องๆต้องงงแน่นอนเพราะตอนแรกพี่ฟังเนี่ยพี่แบบเอ๊ะมันคืออะไรนะคะโง่เลขค่ะเกรด
อืม อืม
A B C D อ่ะมันมีตัวเลขของมันอย่างเช่น
อืม อืม
A เท่ากับสี่
สี่
อ่ะสมมติว่าเทอมแรกเราได้ A ก็คือได้สี่คะแนน
อืม อืม
แล้วสมมติว่าเทอมที่สองได้ B ก็คือได้สามคะแนนเราก็ทำไงคะ
สามคะแนนอืม บวกกันก่อนได้เจ็ดอันนี้เฉลี่ยก็คือหารสองได้
แล้วเราก็
สามจุดห้า
ก็เท่ากับว่าเรา
เข้าเอกได้แล้วเพราะว่ามันเกิน สามจุดศูนย์ แล้ว
ถูกต้อง
ดีใจด้วยครับ
สมมติทุกคนบอกว่าอ้าวแต่ว่าหนูไม่มีพื้นทำยังไงดีหนูแค่อ่านชื่อโอป้าออกแต่แบบพูดไม่ได้หรือพูดได้แค่แบบ 안녕하세요 보고 싶어요 사랑해요เรียนได้ไหมคะมีพื้นไหมคะหนูก็มีพื้น
อืม อืม อืม
<laughs> ไม่ต้องเสียใจเราเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะ
อืม อืม
มาลงในของไม่มีพื้นได้ไม่มีพื้นคือใครก็คือคนประเภทเมื่อกี้ก็ได้ก็คืออ่านออกอ่านชื่อคนในหลัง
อืม อืม
Running Man ออกหรือว่าแบบรู้สึกว่าเคยเรียนมานิดนึงแต่แบบป้อแป้ป้อแป้ค่ะก็มาเข้าไม่มีพื้นได้
อืม อืม อืม
ทีนี้ไม่มีพื้นปีหนึ่งต้องลงอะไรบ้าง
ถ้าไม่มีพื้นนะครับปีหนึ่งต้องลง Korean หนึ่งเทอมสองเรียน Korean สองวิธีการคิดเลขเหมือนกันว่าหารเฉลี่ยปุ๊บต้องเกิน สามจุดศูนย์
ใช่วิธีเดียวกันกับเมื่อกี้เป๊ะเลยทีนี้อันเนี้ยต้องแจ้งไว้ก่อนว่าปกติแล้วเมื่อก่อนเราเป็นแค่วิชาโทกับวิชาเจนแลงวิชาเลือกเออแล้วทุกคนก็จะมีความคิดว่า
อืมฮึ อืม เออวันนี้สนุกสนุกได้เออเออ
เกรด A เกรด A อะไรอย่างเงี้ยแบบแห่กันมาจากทุกสารทิศมันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้วเพราะว่าต่อไปนี้เราจะเปิดแยกเลยนะคะเป็น
เออ
sec สอง sec สำหรับเด็กที่อยากเข้าเอกและอีกสอง sec สำหรับคนที่มาเรียนในฐานะเป็นเจนลงเจนแรงอะไรวิชาเลือกก็ว่าไปเพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากเข้าเอกน้องก็ต้องเลือก
นะโท
sec หนึ่ง sec สองเท่านั้น
นี่คือการเตือนยิ่งจะเข้าเอกด้วยแล้วเราจะมองเป็นเรื่องง่ายไม่ได้เราต้องมาทุ่มเทกับมันเราจะเห็นว่ามันมีทั้งคนมีพื้นและคนไม่มีพื้นเพราะฉะนั้นสำหรับคนไม่มีพื้นเราก็ต้องแบบเร่ง
ไม่
speed ตัวเองมาประมาณนั้นเราต้องรีบสร้างพื้นให้มันเท่ากับคนที่มีพื้นอยู่แล้วอืม
ใช่ ตอนนี้อยากจะลงไปอยู่กับพื้นมีพื้นเยอะเหลือเกินแต่ว่าคนมีพื้นก็ทำไมห้าม
อืม
ชะล่าใจไม่คิดจะต่อให้เลยเหรอวะ
ใช่
<laughs> ฉันแบบห้ามชะล่าใจเพราะว่าอันนี้ที่สังเกตมาเหมือนกันว่าจะมีเด็กบางคนที่เขาแบบไปเรียนมาจากข้างนอกอยู่แล้วแล้วเขาก็จะเก่งกว่าเพื่อนในช่วงแรกๆแต่เขาจะชะล่าใจว่าเฮ้ยเพื่อนแบบยังอ่านไม่ออกเลยไม่ถึงเดือนไอ้พวกมาทีหลังพุ่งฟีดไปเลยนะเว้ยแบบทุกคนห้ามชะล่าใจ
<laughs> อืม อืมอืม ใช่ อืม อืม จริงตอนแรกน้องอาจจะอยู่คลาส L แต่น้องสามารถพุ่งไปคลาส A ได้แล้ว A ก็ลงได้นะ
ใช่ไหม เป็นเลยมันโกยไโกย นั่นคือชีวิตจริงของเราเพราะฉะนั้นทั้งสองกลุ่มนี้ไม่ต้องกังวลและห้ามชะล่าใจทำให้เต็มที่ที่สุดเห็นน้องๆหลายคนที่ส่งคำถามเข้ามาใน
อืมครับผม อืม อืม อืม
Twitter บอกว่าไม่มีพื้นเลยจะสู้ได้ไหมจะเข้าได้ไหมสู้ได้เราเห็นเด็กหลายคนแล้วที่แบบมาเริ่มเขียนกอไก่ขอไข่กับเราแล้วก็เก่งมากเก่งกว่าเด็กมีพื้นแบบเยอะมาก
อืม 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 แล้วก็จริงๆจริงๆไม่ใช่แค่แค่ระบบนี้ที่อยู่ในเอกเกาหลีเท่านั้นนะครับจริงๆเอกอื่นก็มีระบบนี้เช่นเอกจีนเพราะฉะนั้นคนมีพื้นไม่มีพื้นสุดท้ายพอเข้าเอกไปเรียนด้วยกันแล้วมันก็เรียนด้วยกันได้ครับ
เท่ากัน เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังว่าปีแรกน้องก็ลงวิชาบังคับของคณะไปหกตัวแล้วก็เทอมละตัวก็ add เกาหลีเข้าไปสมมุติว่าจบปีหนึ่งแล้วเหนื่อยแล้วหน้าหน้าเริ่มแบบแพนด้าแล้วเตรียมปลาเปปเปอร์มินต์ทิ้งละ
อืม อืม เออ
เกาหลีได้เกินสามแล้วปุ๊บเข้าเอกแล้วปุ๊บ วิชาเอกของเราเนี่ยเป็นวิชาเอกโทนะคะอธิบายให้ฟังก่อนน้องๆหลายคนไม่เข้าใจคำว่าเอกโทคณะเนี่ยจะมีทั้ง
อืม อืม
major และ minor major ก็คือเอก minor ก็คือโทถูกไหมยกตัวอย่างเช่นพี่สองคนเรียน
ถูก
major อังกฤษและเรียน minor เกาหลีก็เท่ากับว่าเราจะเรียนสัดส่วนของอังกฤษ
เกาหลี
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติและเรียนเกาหลี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งเอกเกาหลีเนี่ยเป็นเอกโทก็เท่ากับว่าน้องจะต้องไปเรียนวิชาโทด้วย
อืม
ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าเราต้องเรียนอะไรบ้างกี่ตัวลงลึกจัดหนักไปเลยนะหน่วยกิตเฉพาะสาขาของเราเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบแปดหน่วยกิตหนึ่งตัวเท่ากับสามหน่วยกิต
อืม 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 อืม
ก็เท่ากับกี่ตัววะ
สิบหกตัวครับ
คิดเร็วจังเลยอะ
ประมวลผลแล้ว
เก่งมากค่ะวิชาเอกนะคะแยกเป็นวิชาบังคับก่อนวิชาบังคับมีทั้งหมดสิบตัวก็คือสามสิบหน่วยกิต
อืม อืม ถูกต้องครับ
ทีนี้วิชาบังคับมีอะไรบ้างพูดกันให้เห็นภาพไปเลยน้องๆจะได้รู้ว่าปีไหนเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างงี้นะ basic basic
อืม อืม จินตนาการพร้อมกันนะครับ
ขนาดตอนเราเข้าสอนยังไม่รู้เลยนะว่าตอนไหนเรียนอะไรบ้างก็เข้าแบบงงๆปีสองมาเทอมแรกก็มาเรียนภาษาเกาหลีที่สามตอนแรกเราเรียนแยกกันคนมีพื้นกับไม่มีพื้นแต่ทำไมคะ
อืม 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 ตั้งแต่ปีสองเป็นต้นไปเรียนรวมกันแล้วครับ
จะมาเจอกันที่วิชาเกาหลีสามก็คือไอ้ที่เคยแยกห้องกันมาโดนพรากกันมา
อืม รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน
เพราะว่าเราจะแบบเริ่มมาเท่ากันแล้วสูสีกันแล้วเราจะแบบไปสู้กับคลาส
อืมอืม
A แล้วนะทีนี้เราจะไม่เต้นข้างล่างเลยมาเต้นบนเวทีเต้นบนเวทีแล้วก็จะได้เรียนวิชาฟังพูดเกาหลีหนึ่ง
อืม เออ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  อืม
พอปีสองเทอมปลายเราก็จะมาเรียนภาษาเกาหลี
สี่
สี่แล้วก็ฟังพูดเกาหลี สองเคลียร์ไปเสร็จปุ๊บพอขึ้นปีสามเริ่มแก่เริ่มแก่แล้วภาคต้นก่อน
สอง อืม มีภาษาเกาหลีห้านะครับหลังจากนั้นก็จะมีการแปลภาษาเกาหลีขั้นต้นนะครับ
อ่าก็จะเริ่มจริงจัง
แล้วมีอีกตัวหนึ่งด้วยก็คือระบบเสียงภาษาเกาหลี
ระบบเสียงภาษาเกาหลีคืออะไรคะพี่โมเดล
คือ phonetics ใช่ไหม
Sound System อะไรอย่างเงี้ยซึ่งน้องๆฟังแล้วจะแบบโหทำไมเราต้องเรียนลงลึกถึงขนาดนั้นทุกเอกต้องเรียนเอกไม่ว่าจะเอกอะไรอ่ะเข้าไปเรียนภาษาก็ต้องเรียนนะคะพวก
อืม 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 ต้องครับ อืม
Sound System สนุกนะที่จริงแล้วอะ
อืม จริงเราชอบมากเราเรียนด้วยกันนะเอกอิงอะ
นะ
phonetics เราเรียนด้วยกัน
นะ
เราอยู่ฝั่งขวาแล้วพี่เจอยู่ฝั่งซ้าย นั่น เศร้า
เฮ้ยแต่เรียนห้องเดียวกันเหรอ
เรียนห้องเดียวกัน
เราเรื่องมันนานแล้ววะน้องโอเค
เออเรื่องมันนานแล้วจบจบกันไป
ที พอปีสามเทอมสองปุ๊บภาคปลายเนี่ยเราก็จะมาเรียนพวกวัฒนธรรมเกาหลีบ้างแล้วก็จะลงลึกลงไป
เออ อื ม อืม
แต่ก่อนหน้านี้เวลาที่น้องเรียนพวกเกาหลีหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเราก็แทรกให้อยู่แล้วเรื่อยๆว่าวัฒนธรรมเกาหลีเป็นยังไงเพราะมันจะออกมาในภาษาแล้วก็ในหนังสือมันจะมีแบบหน้าวัฒนธรรมแทรกแต่พอมาปีสามเทอมสองก็ลงไปเลยวัฒนธรรมเกาหลี
อืม อืม อืมเจออย่างเจ้มจน
เจ้มจนไปเลยแล้วก็เรียนอะไรอีกวิชาคะ
ภาษาเกาหลีหก
ภาษาเกาหลีหกก็ถึงตัวบังคับจบที่ภาษาเกาหลีหกอ่า
อืม อืมและทีนี้ความพิเศษของปีสามเทอมหนึ่งหนึ่งหรือสองสองวะ ทีนี้ความพิเศษของปีสามเทอมสองคือ
อืม
เราจะมี
รู้สึกเหมือนอยู่ทีวีแชมเปี้ยน
วิชาเลือก
ได้เลือกแล้วทุกคนเราได้เลือก
อืมดีใจด้วย
ซึ่งเป็นวิชาเลือกเนี่ยแต่หมายความว่าบังคับให้เรียนนะคือบังคับให้เรียนแต่ว่ามีสิทธิ์เลือกว่าอยากเรียนอะไร
อืม
งงไหมคือไม่ใช่เลือกว่าจะเรียนหรือไม่เรียนต้องเรียนแต่เลือกได้ว่าอยากเรียนอะไร
อืม อืม เออเคลียร์
เคลียร์ปะ
เคลียร์น้องบอกว่าเคลียร์
เคลียร์
ทีนี้วิชาเลือกมีหลายตัว แต่ตัวที่น้องต้องเก็บทั้งหมดไปทั้งหมดหกตัวนะครับ
เอางี้เอางี้เหมือนมีผู้ชายมาให้เลือกยี่สิบคนน้องเลือกแค่หกคนพอโอเคไหมทีนี้ผู้ชายยี่สิบคนนี้มีอะไรให้เลือกบ้างคะ
อืม เออ ดีว่ะ คนที่หนึ่งเกาหลีเจ็ดคนที่สองเป็นเกาหลีแปดการอ่านนะครับมีการเขียนมีเกาหลีเพื่อธุรกิจเกาหลีเพื่อการท่องเที่ยวเกาหลีเพื่อมัคคุเทศก์การแปลและการล่ามวรรณคดีและ last but not least ระบบหน่วยคำหรือว่า morphology
ก็สามารถเลือกได้นะคะในปีสามเทอมปลายก็เริ่มเลือกได้เลย
แต่ปีสามคือเลือกได้หนึ่งตัวถูกไหม
ใช่เลือกได้หนึ่งตัวก่อนทีนี้พอมาถึงปีสี่เริ่มแก่แล้วเริ่มใส่รองเท้าแตะมาเรียน
อืม อืม อืม
เข็มหกเข็มขัดเริ่มหายไปแล้วเริ่มเหนื่อยมากๆแล้วคือพ่อ
อืม เออแต่หน้าแต่หน้าเต็มทุกวันเลยนะ
ปีสี่เทอมหนึ่งเราจะมาเรียนวิชาไวยากรณ์เกาหลีนะคะแกมมาแล้วก็จะได้เรียนวิชาเลือกอีกหนึ่งตัวก็ไปเลือกมาไอ้ผู้ชายยี่สิบคนคนนั้นนะไปเลือกมาอีกหนึ่งตัวแล้วก็ปีสี่เทอมสองก็จะเป็นวิชาเลือกทั้งหมดสองตัวด้วยกันก็เลือกไปเลยนะคะทีนี้น้องๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเรียนน้อยจังอะพี่แบบปีนึงเทอมนึงเรียนแค่สองตัวสามตัวเองเพราะอะไรคะ
อืม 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 เพราะว่าเราก็ยังต้องเรียนตัวอื่นด้วย
ใช่ คือในคณะนี้ไม่ได้แบบเข้ามาถึงแล้วเรียนแค่วิชาเอกเปล่าเรามีวิชาบังคับคณะเราด้วย
<laughs> เออ ใช่แม้ว่าน้องจะเข้าเอกตัวเองแล้วแต่ก็จะมีวิชาบังคับคณะอยู่
ไปจนถึงปีสี่อ่ะ
อืมมันจะมีสอดแทรกไปเรื่อยๆครับนอกจากนั้นมีวิชาบังคับมหาลัยด้วย
ใช่ ใช่ที่เขาเรียกว่าเจเน็ตแล้วไหนจะมีวิชาลงวิชาเลือกเต็มไปหมดคือเอาง่ายๆว่าเทอมมันก็ลงแทบจะเต็มหน่วยกิตที่น้องลงได้อะ
อืม จริงนะลงเต็มตลอด
ขยัน
เออ
แล้วแบบน้องก็จะต้องการการหายใจเพราะว่าบางตัวมันสามหน่วยกิตแต่มันเรียนเหมือนมันเป็นร้อยหน่วยกิต
อืม จริงจริง
อย่างเช่นอ่ะทีนี้เราก็เก็บวิชาเอกของเราเสร็จแล้วใช่ปะตีตั้งหน่งว่าเราเก็บวิชาเอกเสร็จแล้วทีนี้เราบอกไปแล้วว่าเอกเราเป็นเอกโทถูกไหมวิชาโทเราต้องโทอะไรบ้างคะโทคืออะไรทำยังไงโทมีทั้งในคณะและนอกคณะ
อืม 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 นอกคณะในคณะจะมีทั้งวิชาที่เกี่ยวกับภาษาแล้วก็ไม่เกี่ยวกับภาษาคิดว่าน้องต้องหารายละเอียดเองเพราะว่ารุ่นพี่กับรุ่นน้องน่าจะต่างกัน
มันเปลี่ยนไป ยกตัวอย่างตอนรุ่นพวกพี่วิชาโทในคณะก็จะมีแบบอังกฤษญี่ปุ่นสเป
เกาหลี
นถ้าไม่เกี่ยวกับภาษาก็จะมีเป็นพวก
วรรณคดีเปรียบเทียบ
ภาษาศาสตร์ก็เข้ามาดูเดี๋ยวเขาจะมีตารางบอกให้ตอนเข้ามาเทอมหนึ่งอ่ะเขาจะมีให้หมดเลยก็ไปเลือกดูว่าอยากเรียนอะไรได้ทีนี้สมมติมีคนบอกว่าอยู่อักษรก็เรียนภาษาเบื่อแล้วหนูไม่อยากเรียนแล้วทำไงคะ
อืม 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 โทรนอกคณะเลยครับ
<coughs> ออกไปเลย
อืมสามารถไปลันลาข้างนอกได้ไล่น้องทำไม
นั่งรถป๊อปไปเลย
ไปเลยครับทางนู้น
อย่างเช่น
นิเทศ
รัฐศาสตร์ที่ส่วนมากเขาไปเรียนกันนะก็ออกไปเรียนได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะไปเรียนอันไหนก็ไปเก็บมาทั้งหมด
หกตัวนะครับ
หกตัวสิบแปดหน่วยกิตแต่ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าอยากเรียนอีกก็ลงเสรีได้ทีนี้สมมุติคนที่ดูคลิปนี้อยู่บอกว่าหนูอยากเข้าเอกอื่นในอักษรหรือหนูเรียนคณะอื่นแต่หนูแบบหนูสรังเฮโยกับภาษาเกาหลีมากก็ทำยังไงคะ
อืม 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 อืมอืม ก็มาลงเป็นวิชาโท
ก็คือเหมือนกันก็คือเด็กที่มาเรียนวิชาโทกับเราเนี่ย
อืม
ก็ต้องเรียนทั้งหมด หกตัวก็คือสิบแปดหน่วยกิตนะคะ
อืม ครับผม
โดยที่เราจะบังคับให้เรียนตัวอะไรบ้างพี่โมเดิร์น
ตัวที่บังคับเลยคือเกาหลีสามสี่ต้องลงเรียนนะครับ
เดี๋ยวน้องๆโมก็จะถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่บังคับที่สามสี่แล้วหนึ่งสองไม่บังคับหรอเพราะว่ามีน้องๆหลายๆคนที่
อืม มีพื้นอยู่แล้ว
คำนี้มันกลับมาอีกแล้วบางคนอาจจะไปเรียนมาจากข้างนอกแล้วเราก็จะไม่บังคับให้เรียนหนึ่งสองแล้วแต่คนที่ไม่มีพื้นก็มาลงเรียนได้บังคับแค่สามสี่ที่เหลือเราก็จะมีตัวเลือกให้เหมือนกันแต่ว่าตัวเลือกวิชาอื่นที่เรียนได้เนี่ยมันจะน้อยกว่าเด็กเอกอย่างเช่นพวกวิชาภาษาศาสตร์อะไรเงี้ยจะไม่สามารถเอามาเก็บเป็นวิชาโทได้แต่สมมติว่าแบบไม่ไหวแล้วอยากเรียนมากก็ทำไงคะ
อืม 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 น้องๆสามารถลงเป็นเสรีได้เข้าใจไหมครับเข้าใจนะบอกเข้าใจ
โอเค มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าบังคับฝึกงานไหมคำตอบก็คือ
ไม่ครับ
คือคณะเนี้ยไม่บังคับฝึกงานแต่ว่าก็มีคนฝึกงานเยอะเราก็ฝึกงานเถอะวะ
อืมอืม อืม ไม่ได้ฝึกแต่ต่อให้ฝึกก็ไม่ได้หน่วยกิตป่ะ
ไม่ได้แต่ว่าเหมือนเวลามาขอจดหมายที่คณะเขาออกให้แบบเพื่อเอาไปสมัครฝึกงานอ่ะเขาออกให้ได้แต่ว่ามันคือความสมัครใจอ่ะ
อืม อืม
โอ้โห
<laughs> ไม่กระดังจริง
วิ่ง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 
เออ บูมเมอแรง
เราก็คิดว่าน้องๆต้องมีคำถามใช่ปะเราก็เลยไปใส่
อืม
คิว แอนด์ เอ มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็รวบรวมมาแล้วคำถามที่คนถามมาเยอะๆบางคำถามเนี่ยเรารู้สึกว่าจริงจัง
อืม
เราตอบเองไม่ได้เราก็เลยจะมาเชิญนะคะอาจารย์ในภาคสาขาวิชาภาษาเกาหลีของเราเนี่ยมาช่วยกันตอบไปดูหนึ่งสองสาม
อืม
อันนี้คือสาขาทุกคนอยาก อันนี้คือสาขาวิชาภาษาเกาหลีของคณะอักษรศาสตร์นะคะนี่คืออาจารย์ในภาคนะคะเย้ สวยหล่อทุกคนตอนนี้ทุกคนยังเกรงอยู่เดี๋ยวขอเวลา warm up นิดนึงเริ่มคำถามแรกก่อนเลยมีน้องถามว่าจำเป็นต้องเรียนสายภาษาไหมเรียนสายอื่นๆได้ไหมเช่นวิทย์คณิตจะอัตราการเข้าต่ำกว่าคนที่เรียนเกาหลีหรือภาษาอื่นๆมาหรือเปล่า
งั้นเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะคะ คือก่อนที่จะเข้าเอกเกาหลีคนต้องเข้าคณะอักษรศาสตร์ให้ได้ก่อน ดังนั้นการเข้าคณะอักษรให้ได้เนี่ยหลักเกณฑ์ของมันก็คือหนูจะยื่นคะแนนวิชาอะไรเข้ามาก็ได้ค่ะ อย่างเช่นครูก้ากับครูบิ๊กเนี่ยตอนสอบเข้ามาเราก็ยื่นคะแนนเลขเข้ามา
สอบเลข
ถ้าเราไม่ได้เรียนภาษาเกาหลีมาก่อน ไม่ได้เรียนศิลป์ภาษาเกาหลีเนี่ยเราใช้คะแนนวิชาอื่นที่เราถนัดก็ได้ มาเลือกวิชาเอกกันอีกทีตอนปีสองณตรงนั้นเนี่ยเราถึงจะใช้หลักเกณฑ์ของเอกภาษาเกาหลี
ซึ่งตรงนี้ทุกคนเครียดอีกว่าอ้าวแล้วหนูไม่ได้เรียนศิลป์เกาหลีมาหนูก็จะแพ้คนเรียนศิลป์เกาหลีหรือเปล่าก็ไม่เกี่ยวอีก
อืมเพราะ
เพราะว่าเราแยกห้องให้แล้วว่ามีพื้นกับไม่มีพื้นเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน
ใช่พื้นกับไม่มีพื้น ฝากฝาก
หลายคนเนี่ยอาจจะกังวลว่าเราไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาก่อน เราจะแบบสู้เพื่อนๆที่เขาแบบเรียนศิลป์ภาษาเกาหลี บอกเลยว่าจากประสบการณ์ที่อาจารย์หลายๆท่านสอนมา นิสิตหลายๆคนที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ยบางคนเนี่ย
เก่งมากใช่
เก่งมากคือมันขึ้นอยู่กับความขยันจริงๆนะคะ
จริง
มีนักเรียนจำพวกนี้เยอะมาก ทุกคนที่อยู่ในนี้ค่ะ คือไม่เคยเรียนภาษาเกาหลีมาก่อน
ใช่
แต่ว่าเราได้ เอ ล้วนกันทุกคน
เหรอ
คำถามที่สองนะคะจำเป็นต้องสอบโทปิกไหม และคะแนน แพท ควรได้เท่าไหร่คะแนน แพท เก่า
TOPIK ไม่จำเป็นเออไม่จำเป็นต้องต้องใช้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีมาก็ไม่ผิดนะคะก็คือเอามาไว้เรียนแบบมีพื้นก็ได้มาบอกเราได้นะ
อืม ก็เออเรียนแบบมีพื้นแล้วก็ส่วนคะแนนแพทเนี่ยแต่ละปีก็ไม่เท่ากัน
ต่อไปคนที่อยู่ศิลป์เกาหลีจะมีโอกาสได้เข้าเอกมากกว่าคนที่เรียนศิลป์อื่นๆไหมคะ
อันนี้ตอบยากเพราะว่ามันแต่ละคนก็คือความพยายามความตั้งใจความถนัดไม่เหมือนกันมันน่าจะแล้วแต่ว่าคนนั้นเขาถนัดภาษาเกาหลีขนาดนั้นไหมน่าจะแล้วแต่บุคคลนะคะ
บางคนจะมีแบบชะล่าใจเล็กน้อยแบบว่ามีความรู้มาแล้วแบบเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนที่แบบเขาไม่มีความรู้เขาจะต้องแบบเร่ง
เราเรียนมาแล้ วใช่
speed ประมาณ
ใช่
อืม
นี้ก็มีโอกาสแซงทันกันได้
คำถามต่อไปนะคะเอกเกาหลีของเราจะรับทั้งหมดกี่คนต่อหนึ่งปีการศึกษา
ตอนนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนค่ะ
หลายๆอย่างหลายๆปัจจัยรวมกันมีเกรดเฉลี่ยนู่นนั่นนี่ด้วยแล้วก็ความสนใจของเด็กในแต่ละปีด้วยบางปีอาจจะแบบไม่สนใจเราเลยหรือบางปีก็สนใจเยอะก็อาจจะมีค่าความแตกต่าง
ไม่สนใจเราเลยด้วยเหรอ
ไม่เหรอคะ
งั้นตัดออกตัดตัดตรงนี้ออกไป
ช่วงนี้เอานะคะ
ต่อไปนะคะเอกเราจะมีเรียนฮันจาไหม
คือไม่มีชื่อวิชา
ไม่ชื่อเป็นรายวิชาแต่ว่าอาจจะมีสอนในรายวิชาหัวข้อคัดสรรเฉพาะ
เรียนหันจา
คือมันจะมีวิชาชื่อว่า Special Topic ก็คือในวิชานั้นๆแต่ละเทอมก็จะเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยน
เปลี่ยนไป
หัวข้อไปเรื่อยๆ
ไป
อืม
แต่ว่าปกติเราก็แทรกสอนความหมายของตัวฮันจาเข้าไปให้อยู่แล้วในเวลาเรียนเกาหลีทั่วไปนะคะต่อไปภาษาเกาหลีที่ได้เรียนจะลึกขนาดไหนถ้าไปเทียบกับ
ใช่
TOPIK จะได้ประมาณกึกไหนคะ
จริงๆเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเด็กเอกของเราอะค่ะอย่างน้อยก็ประมาณ TOPIK สี่ถ้าคนเก่งๆหน่อยก็อาจจะเป็นระดับห้าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ระดับสี่
ก็อยู่ที่ประมาณระดับสี่ถึงห้าราวๆนี้
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียรของเด็กๆด้วย
ประมาณนี้ค่ะ ใช่
ต่อไปเนื้อหานะคะจะได้เรียนทั้งภาษาวัฒนธรรมประวัติศาสตร์วรรณกรรมเหมือนเอกอื่นๆในคณะอักษรเลยหรือเปล่า
ใช่หลักสูตรของเราอะค่ะเราแบ่งเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นด้านภาษาอีก
ภาษา
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นภาษาเพื่อวิชาชีพอาจจะเป็นวิชาพวกแบบมัคคุเทศก์การท่องเที่ยวเกาหลี business อะไรประมาณอย่างนี้ส่วน
Business
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเกาหลี
เอาง่ายๆว่ามีคละทุกแบบคือไม่ใช่ว่าจบไปแล้วพูดภาษาเกาหลีได้อย่างเดียวแล้วก็สามารถเอาไปประกอบอาชีพได้จริงแล้วก็รู้จักประเทศเกาหลีจริงๆต่อไปคำถามนี้คนถามเข้ามาเยอะมากมีโครงการแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เกาหลีไหมหรือว่าเรียนที่ไทยอย่างเดียวค่ะ
ทุกแบบอืม อืม เออใช่
ณตอนนี้เรายังไม่มีนะคะเรายังไม่มีมหาวิทยาลัยที่เป็นคู่สัญญาอย่างจริงจัง
อืม
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยทางสาขาเนี่ยตั้งใจนะคะจะส่งนิสิตไปแลกเปลี่ยนแบบเก็บหน่วยกิตอยู่แล้วนะคะตอนนี้ที่เรามีก็จะเป็นพวกทุนระยะสั้น
อืม
การแลกเปลี่ยนหรือว่าแบบซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้
ซัมเมอร์
ซัมเมอร์อืม
ยค่ะ
คือมีทุนเข้ามาเรื่อยๆตลอดเวลาก็จะมี
ทุนเยอะ
ค่ะ
โพสต์ให้ในเพจตลอดเวลาแล้ว
มาก
ใช่ขอแนะนำแฟนเพจสาขาเกาหลีไปด้วยเลย
ใช่ แอดมิน
คือคือเป็นอาจารย์พวก่เรานั่นแหละที่เป็นแอดมินกันอยู่นะคะแล้วก็มีนิสิตที่เป็นรุ่นพี่นะคะที่ตอบคำถามพวกนี้ก็สามารถเข้าไปดูเรื่องทุนประกาศต่างๆกิจกรรมของสาขารวมไปถึงคำถามอื่นๆที่อาจจะนอกเหนือจากนี้ก็ได้
ใช แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนแล้วจะไม่ได้เจอกับเจ้าของภาษาแล้วก็มีเจ้าของภาษามาช่วยสอนอยู่แล้วใน
ภาษา
part speaking listening ก็มีดาราด้วยเจโฮปนั่งอยู่
ใช่ ค่ะ <laughs> จริง
ต่อไปนะคะ ที่จุฬาปอโทมีเกาหลีไหมเผื่อใครที่จะเรียนปอโท
มีของหลักสูตรปริญญาโทของบัณฑิตวิทยาลัยวิชาเอกเกาหลีศึกษาเป็นหลักสูตรนานาชาติเรียนเป็นภาษาอังกฤษล้วนจะเป็นรายวิชาพวกแบบประวัติศาสตร์สังคมเศรษฐกิจการเมืองของเกาหลีและในนั้นก็จะมีภาษาซึ่งสาขาภาษาเกาหลีเราเนี่ยก็ไปสอนภาษาที่นั่นด้วย
การเมือง
ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นคำถามที่เยอะมากๆ แล้วก็เป็นคำถามที่จริงจัง แล้วก็ปวดหัวมากๆสำหรับเด็กอักษร เขาบอกว่าจบเอกนี้แล้วทำได้แค่ล่ามจริงไหมคะ ที่บ้านกังวลว่าภาษาเกาหลีไม่บูมเท่าภาษาอื่นๆ เช่นจีนญี่ปุ่น จบแล้วจะหางานได้ไหม จะตกงานไหม เรียนเอกนี้ไปทำอะไร
ก็
เยอะมาก
ก็ก็ทำงานได้หลากหลายอาชีพเนาะของพวกเราเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์เป็นครูเป็นเออเป็นการสอนทำงานบริษัทเกาหลีอยู่ในเมืองไทยหรือมันก็จะมีเด็กของเราที่เคยจบแม้ทั้งเป็นวิชาโทเนี่ยไปทำงานอยู่ในหน่วยงานของภาครัฐภาคเอกชนกระทรวงการต่างประเทศสถานทูต
สายการสอน งานล่ามงานแปลก็ยังมีความต้องการอยู่เยอะมาก
ใช่
ปัญหาอาจจะเป็นที่เรื่องที่ว่าคนที่เรียนภาษาเกาหลีเยอะแต่ว่ารู้ลึกจนถึงขั้นว่านำไปประกอบวิชาชีพได้จริงหรือเปล่าตรงนี้มากกว่า
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนพูดเกาหลีมีเยอะจริง แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดได้จริงๆ
พูดจริงๆเออ
ดีมานในตลาดเนี่ยมันยังมีอยู่เยอะมากๆ
ขอให้ทำตรงนั้นให้เต็มที่ไปเลยมันเหมือนกับที่ทำไมคนที่รู้ภาษาอังกฤษเยอะมากเลยทำไมเขายังมีงานทำกันอยู่หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเขาสามารถใช้ได้จริงคนก็ยังต้องการอยู่
ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์อิสริยาด้วยค่ะ
เออ โอ้ยพูดรู้เรื่องด้วยอ่ะประมาณเตรียมมาคืนหนึ่งแล้ว
จริงๆ แล้วอีกอย่างเรียนอักษรคือเราไม่ได้เรียนแต่ภาษาอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเราเรียนทุกอย่างไว้ตอบในอีก
อืม
คิว แอนด์ เอ หนึ่งแล้วอันนี้ก็คือมีคำถามหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยเกี่ยวกับเอกเกาหลีเท่าไหร่แต่เป็นคำถามเกี่ยวกับการเข้าคณะอักษรว่าเข้ามีรับกี่รอบบ้างต้องใช้คะแนนอะไรบ้างต้องยื่นคะแนนอะไรบ้างควรจะได้คะแนนเท่าไหร่
เกณฑ์การเข้าคณะอักษรเนี่ยแต่ละปีมันก็จะไม่เหมือนกันมีการเปลี่ยนแปลงทุกคนก็ต้องคอยอัปเดตให้ความสนใจในการสอบเข้ามาอีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่เพราะว่ามันก็เปลี่ยนบ่อยจริงๆอย่างรุ่นเจเจก็เป็นรุ่นแรกที่เปลี่ยนมาเป็นแกดแพดเจ
อันนี้รุ่น admission ที่ไหนคะ
เอ็นเอนท
เอนทรานค่ะเอนท
เอนทานเอน
ราน
ราน
ทานเอนทานเหรอเฮ้ยเรา
อันนี้
ใจเย็น
รุ่นเก่าขนาดนั้นเรารุ่นเดียวกันเหรอ
ดูประกาศผลทางทีวีหรือเปล่าคะตอนนั้น
ป่าไปดูที่ป้าย
เกษตร ตอนนั้นยังตอนนั้นยังไม่มีทีวีเลย
ยังไม่มีทีวียังไม่ได้ไปดูป้ายที่โรงเรียน
แต่ทีวีมีแล้วใช่ป่ะคะ
มีทีวีแต่ว่าไม่ได้
หมายถึงว่า
ไม่ไม่เก่าขนาด
ประกาศทางทีวี
เอาไม่
นั้น
สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือน้องๆมัธยมก็ตามแต่
ในนามของสาขาปีนี้เราก็เปิดวิชาโทเนี่ยเป็นเวลามาสิบปีแล้วแล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เราจะเปิดเอกเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นปีแห่งความสำคัญอย่างนึงก็คือเป็นการครบรอบหกสิบปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยเกาหลีด้วยจริงๆอาจารย์ในสาขาทุกคนก็ค่อนข้างจะเตรียมพร้อมแล้วก็ค่อนข้างที่จะทุ่มเทในการทำหลักสูตรแล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะต้อนรับเด็กเอกทุกๆคนที่จะเข้ามาในปีนี้อยากจะเชิญชวนน้องๆให้เข้ามาเรียนวิชาเอกภาษาเกาหลีกันเยอะๆก็จะได้ช่วยพัฒนาภาษาเกาหลีในเมืองไทยกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้ามีปัญหาอะไรค่ะอาจารย์ทุกท่านที่เนี่ยยินดีจะช่วยนิสิตอยู่แล้วนะคะ
ก็จะล็อกห้องไว้ไม่ให้เข้ามา
รู้ทัน
รู้ทันก็อย่าลืมมาเรียนเอกเกาหลีกันนะคะเป็นสาขาที่อบอุ่นมีแต่คนสวยคนหล่อนะคะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคทีนี้หวังว่าตรงนู้นจะช่วยเคลียร์ให้น้องๆเข้าใจได้หนึ่งระดับไปแล้วแต่ว่าหลายๆคำถามที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเอกเกาหลีแต่มันเกี่ยวกับ
อืม อืม คณะอักษร
ถูกต้องอาร์ตจุฬาเรียกว่าอะไร
รองเท้าเราสง่า
งั้นเรามาช่วยพูดต่อให้น้องๆได้เห็นภาพของคณะนี้มากยิ่งขึ้นนะคะมาดูคำถามแรกเลยที่เราเจอกันเข้ามา
อืม อืม ครับผม ครับส่งมาจากน้องเอนะครับถามว่า
เข้ามาปีแรกตอนยังไม่แยกเอกเรียนอะไรบ้างเห็นคนบอกว่าอักษรไม่ได้เรียนแค่ภาษา
ถูกต้องครับ
เออเป็นคำพูดที่ดีมากอักษรไม่ได้เรียนแค่ภาษาเหมือนเราได้รู้จักคนว่าเขาคิดยังไงแล้วเขาแสดงออกยังไงผ่านวรรณคดีผ่านกลอนผ่านละครผ่านหนัง
อืม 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 อืม
น้องก็จะมาถึงแล้วเขาก็จะสอนน้องว่าเวลาที่เราดูหนังแล้วมันมีความเงียบเนี่ยความเงียบมันมีความหมาย
อืม
แล้วเราก็จะแบบ อะไรวะ
อืม
<laughs> ชีวิตการดูหนังเราก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
เออจริงประสบการณ์ในการดูหนังเปลี่ยนไป
เราก็จะแบบเฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นมันมีความหมายเว้ยแก
เออ
เฮ้ยคนนี้ใส่เสื้อสีม่วงมันมีความหมาย
เออมันมีความหมายแน่นอนทุกอย่างมีความหมาย
ทุกอย่างมีความหมายแล้วก็จะเรียนแบบประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์เรียนไปทำไมอ่ะเพราะว่าเวลาเราต้องรู้จักคนภาษาประเทศนั้นนะเราต้องรู้จักประวัติศาสตร์เขานะเหมือนสมมติว่าน้องๆชอบโมเดิร์นใช่ไหมคะน้องๆก็อยากรู้หรือเปล่าว่าโมเดิร์นเมื่อก่อนเป็นคนยังไง
อืม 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 อืม
โมเดิร์นเคยคบกับใคร โมเดิร์นเคยไปแบบกินข้าวที่ไหน
อืม อืม
เราก็ต้องรู้เราถึงจะได้เข้าใจตัวตนของคนคนนี้
อืม อืมซึ่งเราจะมีเรียนอารยธรรมตะวันออกตะวันตกแล้วก็ไทยด้วย
ไทยแล้วเขาก็จะเริ่มถามเราเป็นปรัชญาว่าเราคิดว่าระหว่างเราจะช่วยคนสิบคนกับคนหนึ่งคนเราจะเลือกช่วยใคร
อืม เป็นปรัชญาอืม
ใช่แล้วเราก็จะแบบอ้าวต้องสิบคนปะคะแล้วอาจารย์ก็จะแบบแล้วหนึ่งคนไม่สำคัญหรออ้าวงงงงแล้วทางวิชานั้นก็จะแบบเหมือนเราเป็นฆาตกร
เออ อืม เออ
เรารู้สึกว่าการเข้าใจมนุษย์ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะว่างานทุกงานมันต้องใช้การคิดวิเคราะห์แล้วอักษรคือสอนให้เราวิเคราะห์เออเราก็จะเริ่มได้คิดอะทุกอย่างมันมีเหตุมีผล
อืม อืมเราเรามองว่าวิชาเหล่านั้นเป็นข้อดีมากนะคือเราปกติเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรแบบลึกๆ <laughs> จริงๆ
เป็นคนตื้นเขินอืม
เออเออเป็นคนตื้นเขินเป็นวิชาเหล่าเนี้ยมาทำให้เราแบบต้องมองลึกลงไปอ่ะเออเราจะเห็นมุมมองคนอื่นด้วย
อืม จริง <coughs> พอเราไปทำงานทุกอย่างที่เราทำมันต้องวิเคราะห์ได้ฝึกตรงนี้แน่นอนเขาถึงบอกว่าอักษรไม่ได้เรียนแค่ภาษา
อืม แต่มันเป็น soft skill ที่ทำให้เราใช้ทำงานได้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันจะมีคำถามหนึ่งที่น้องๆถามบ่อยมากว่าอักษรเรียนหนักไหม
อืม อืม
<laughs>
<laughs> เรารู้สึกว่าคณะบังคับให้เรียนหนักอยู่แล้วแต่เราจะหนักแค่ไหนเนี่ยก็อยู่ที่เราอยู่ดี
พูดดี
รู้สึกไม่หนักใช่ไหมรู้สึกได้ handle ได้
ก็รู้สึกว่ากลางๆเพราะว่ารู้สึกว่าเราชอบด้วย
อืม
จะบอกว่าพอเรียนจบแล้วอะย้อนกลับมาดูหรือว่าไปเรียนปอโทอีกทีแล้วแบบมาดูเนื้อหาที่เราเรียนคือ basic ที่เราต้องรู้อะแต่เราแค่รู้สึกว่ามันใหม่แล้วมันเยอะในช่วงแรกๆ
อืม อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่ามันหนักแต่ที่จริงแล้วคือถ้าเราไม่รู้อะเราก็คือคนที่ด้อยอะถ้าออกไปสังคมข้างนอกแล้วนะ
แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เหนื่อยด้วยเพราะว่ามันเรียนหลายตัวด้วยแหละ
อ่ะใช่ใช่ใช่
เราต้องแบ่งสติแบ่งแบ่งเวลาไปอ่านวิชานู้นวิชานี้แล้วมันทุกอย่างสอบช่วงเดียวกันหมดมันเลยตุ้ม
ใช่ อืม ใช่จะบอกว่าไงดีอะเรารู้สึกว่าทุกคณะเรียนหนัก
อืม
แต่หนักคนละแบบส่วนเรามันอาจจะเป็นหนักทางตำรามากกว่าอะไรหรือเปล่าไม่ว่าจะไปเรียนคณะไหนก็เหนื่อยทั้งนั้นแล้วก็เรามาที่นี่เพื่อเรียนนะน้องๆมันยังไงมันก็ต้องเรียนหนังสืออยู่แล้วอะแต่ว่าการเรียนนี้ก็เพื่อทำให้ออกไปแล้วน้องๆเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคม
อืม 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 อืม
ก็ปรับตัวนะคะ สู้ทุกคนทำได้นะคะ ค่าเทอมเท่าไหร่
อืม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับภาคไทยคณะอักษร
อืม
โอเค เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น้องๆกังวล ก็คือเรื่องสังคมอักษร
อืม
ไม่รู้ทำไมแบบไปได้ยินอะไรกันมาหรือเปล่าถึงกังวลก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ที่เราเคยได้ยินเดียวก็คือ
อืม
image ของเด็กอักษรจุฬาคือแบบลูกคุณหนู อันนี้ที่เคยได้ยินนะไม่นะ
อืม
ก็คนเหมือนกันปกติ
เออ เอาจริงๆคืออักษรเป็นคณะใหญ่มันไม่มีทางที่แบบว่า image เดียวแน่นอนน้องจะไม่ได้เจอคนประเภทเดียวรอยพ่อพันแม่จริงๆถ้าจะตอบว่าสังคมอักษรเป็นยังไงหลากหลายมากอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวไปอยู่ในสังคมไหนเมื่อกี้คุยกับพี่เจคนเราจะเลือกอยู่กับกลุ่มคนที่เป็นประเภทเดียวกันคนเราจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายน้องน่าจะเจอคนที่ใกล้เคียงกับน้องแล้วอยู่ด้วยกันได้แต่อย่างที่บอกว่ามันหลากหลายจริงๆ
มีทุกประเภทอะอะก็มีประเภทที่แบบชาตินี้ก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยว่าเขาอยู่ในคณะเราเฮ้ยคนที่อยู่ในคณะเราเหรอเขาไม่เห็นมาเรียนเลยเนิร์ดมากๆก็มีเหมือนกันทำกิจกรรมอย่างเดียวแบบเห็นหน้าทุกครั้งที่เป็นกิจกรรมมันจะฟิลเตอร์มาเจอกับน้องเองว่าคนแบบไหนที่เข้ากับน้องแล้วก็มีคนทุกฐานะไม่ใช่มีแต่คุณหนูเราว่าทุกคณะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เออเออเออ อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม โลกเราเป็นอย่างนี้จริงๆเออ
อืมใช่แต่ว่าเรื่องกิจกรรมอะเราอาจจะไม่ได้เข้มข้นแบบคณะอื่นยืดหยุ่น
เราค่อนข้างมีอิสระ
น้องอยากทำน้องก็ทำน้องไม่อยากทำน้องก็ไม่ต้องทำเพิ่งรู้จักโมเดิร์นว่าของโมเดิร์น
อืม ปีเราไม่มีห้องเชียร์
แต่เขาก็จะจัดมาให้ไงอย่างเช่นเรื่องสายรหัสเขาก็มีจัดมาให้แต่น้องไม่อยากอยู่ในสายน้องไม่ต้องอยู่
อืม แต่ทุกคนรับผิดชอบสายตัวเองนะครับเออแน่นอน
ชี้มาให้รุ่นน้องมันก็เป็นสิ่งที่พึงกระทำเรื่องชมรมชมรมก็มีให้เข้ามีอะไรบ้าง
อืม ชมรมที่ใกล้กับเกาหลีที่สุดก็คือหนึ่งชมรมภาษาเกาหลี
อืมใช่
อ่าสามารถเข้าได้สองอาร์ติง
เกิดไม่ทันชมรมนี้อันนี้คืออะไร
เออเกิดที่รุ่นเราเป็นรุ่นที่หนึ่ง
ติ่งคืออะไร
ตามชื่อเลยครับอาร์ตอักษรบวกกับติ่งแน่นอนสิ่งที่เราทำเป็นหลักก็คือเรามาเต้นเออเรามาติ่งแล้วเรามาเต้นเออถือว่าเป็นการเปิดเวทีให้กับคนที่มีใจรักเคป๊อปอะไรอย่างนี้คือนอกจากชมรมในอักษรนะครับก็มีชมรมในมหาลัยด้วยเยอะมากมันจะมีวันเปิดโลกกิจกรรมทุกชมรมในมหาลัยก็จะมารวมกันแล้วเราก็ไปสมัครได้ว่าเฮ้ยเราอยากอยู่ชมรมไหนทำอะไรบ้างไปคุยกับพี่ในชมรมได้เลย
ติ่ง อ้าว โอเคแล้วก็เมื่อกี้ คิว แอนด์ เอ ที่เราคุยไปแล้วในสาขาเรื่องจบมาแล้วทำอะไรอยากให้โบเดิร์นพูดอีกรอบนึงในฐานะคนที่เป็นนักเรียนบ้าง
อืม อืม ดูจากเพื่อนในรุ่นก็ได้ มันก็จะไปกันหลากหลายทางมากแล้วแต่เราอยากเป็นอะไร
สุดยอดแห่งความหลากหลาย
อืมเป็นทหาร เป็นเชฟ ทำงานบริษัทแต่ว่าหลายแบบอยู่เอเจนซี่โฆษณา เป็นแอร์ทำล่ามหนึ่งถ้าจะไปได้ตรงๆก็คือด้านภาษาไปได้ตรงอยู่แล้วอืมจะไปจะเป็นแง่ไหนกับภาษาก็ได้หรืออะไรที่ใช้ภาษาเป็นเครื่องมือแต่ไม่ได้ภาษาจ๋าๆเช่นทำงานในเอเจนซี่ต้องได้พบปะผู้คนอะไรเงี้ยยังไงอักษรก็เป็น
Market อืมพุ่งไปเลย อืม
skill ที่เรามีอยู่แล้วถ้าเราไม่ตีกรอบว่าเราต้องทำอะไรเราดันตัวเองมาได้แน่นอนแล้วก็ไม่ใช่ทุกที่จะกำหนดว่ารับแค่คณะนี้เท่านั้นจริงๆคืออยู่ที่ว่าเราหาโอกาสให้ตัวเองด้วยถ้ามันเป็นสิ่งที่เราอยากไปจริงๆเราก็เชื่อว่าไปได้ถ้ามันไม่ใช่ถึงขั้นแบบว่าวิศวะหมออะไรเงี้ยให้มันเกินคือเรารู้สึกว่าอักษรก็ไปได้ค่อนข้างหลายทาง
ใช่ อืม ใช่ คนก็ดูแบบมีทางไปต่อที่ทุกคน happy
อืม
ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ายังมีคำถามอีกมาหาเราได้ที่ Korean Festival ครั้งที่แปด
มาเลยครับ จัดเมื่อไหร่ครับ
แต่วันที่ สามสิบ สิงหาคมนะคะที่อักษรจุฬาเลยนะคะ
อืม
ตึกมหาจักรีสิรินธรนะคะ
อืมฮึ
ตึกที่ข้างล่างมี True Coffee ซึ่งในงานเนี่ยเราก็จะมีทุกอย่างเลยตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการแบบว่ามีการสัมมนาจากคนทั่วโลก
อื ม
ส่วนด้านล่างน้องๆอยากมาสนุกสนานก็จะมีทั้งซุ้มแจกอาหารตอกบกุงตอกบกีมากินได้เลย
อืม อู้
เอ่อขายเสื้อ
โฆษณา
เสื้อที่เราใส่กันอยู่นี้สวยงามเลยดมหรอ
ผ้านิ่มมากทุกคนเจโรชอบมากเลยเดี๋ยวเราต้องเป็นพวกเดียวกันนะเราต้องมีเสื้อเดียวกัน
ใช่เราต้องเป็นเสื้อเดียวกัน
อืมนี่คือเสื้อแฟนคลับพี่เจหรือเปล่า jaysbabyfood
ไม่ใช่เสื้อแฟนคลับเป็นเสื้อสาขาก็มาซื้อได้ไม่ต้องเป็นนักเรียนจุฬาก็มาซื้อใส่ได้นะ
อ๋อ อืม อืมสวยๆใส่สบายๆอืม
ใช่แล้วก็จะมีซุ้มแนะแนวการศึกษาด้วย
อืมอันนี้สำคัญมากๆเผื่อใครสนใจ
ใช่ก็จะ ใช่ก็คือจะมีพี่ๆมาช่วยแนะนำมาช่วย guideline ว่าชีวิตในมหาลัยเป็นยังไงเรียนภาษาเกาหลีที่นี่เป็นยังไงบ้างนะก็มากันได้แล้วก็จะมีการร้องเพลงเต้นด้วยก็มาดูกิจกรรมได้
อืม เลิศเวอร์
เลิศๆไม่ต้องอยู่จุฬาก็มาได้ใครใครก็มาได้พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเพศหญิงชายไม่เกี่ยงอยากใส่ชุดอะไรก็ใส่มาไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนมาก็ได้ขอแค่มาก็พอ
อืม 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 อืมอืม
นะจ๊ะสมมติว่าใครบอกว่ามาไม่ได้วันงานแต่แบบอยากติดตามข่าวสารเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างอันนี้ก็ไปกดไลค์ไว้ได้แล้วเดี๋ยวแบบเวลามีข่าวข่าวอะไรก็จะมาอัปเดต
อืม อืม อืมอืม
ก็โอเคหวังว่าคลิปนี้จะก่อประโยชน์ให้กับน้องๆไม่มากก็น้อยสู้ๆแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบา
สู้ครับ บ๊ายบาย jaysbabyfood Production.
ย